MIT เปิดตัว SEAL AI ที่เรียนรู้ต่อเนื่องได้เหมือนมนุษย์ นักวิจัยจาก MIT เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่สุดล้ำชื่อว่า SEAL ซึ่งช่วยให้โมเดลภาษาใหญ่อย่าง ChatGPT หรือ Llama สามารถเรียนรู้ต่อเนื่องได้เองจากข้อมูลใหม่ โดยไม่ต้องรอการฝึกใหม่จากศูนย์ ทำงานยังไง SEAL ใช้แนวคิดคล้ายสมองคน สร้างข้อมูลสังเคราะห์จาก Input ที่เจอ แล้วปรับค่าภายในหรือพารามิเตอร์แบบ on the fly ด้วยเทคนิค reinforcement learning กระบวนการนี้คล้ายกับการจดโน้ตและทบทวนของมนุษย์นั่นเอง ทดลองกับโมเดลดัง นักวิจัยลองใช้ SEAL กับโมเดล Llama ของ Meta และ Qwen ของ Alibaba พบว่าโมเดลสามารถเรียนรู้แบบต่อเนื่องได้จริง ทำผลงานดีขึ้นในงานวัดความเข้าใจ เช่น แบบทดสอบเชิงเหตุผล หรือ ARC Benchmark และเก่งขึ้นโดยไม่ต้องเทรนใหม่แบบเดิม ยังมีความท้าทาย แม้จะล้ำแค่ไหนแต่ก็ยังมีโจทย์ที่ต้องแก้ Catastrophic Forgetting เรียนของใหม่แล้วลืมของเก่า ใช้พลังคอมพิวเตอร์สูงมาก และยังไม่ชัดเจนว่าโมเดลควรจะเรียนบ่อยแค่ไหน มีแนวคิดว่าอาจให้โมเดลพักผ่อน หรือให้นอนเหมือนสมองคนเพื่อจัดระบบความรู้ ทำไมเรื่องนี้น่าจับตา เพราะนี่คือการก้าวสู่ AI ที่เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning ไม่ใช่แค่โมเดลที่นิ่งและหยุดพัฒนา แต่เป็นระบบที่เข้าใจบริบทของผู้ใช้แต่ละคนและปรับตัวให้ดีขึ้นเรื่อยๆ มุมมองสรุป SEAL คือแนวทางใหม่ในการสร้าง AI ที่มีการเรียนรู้เหมือนจิตใจมากขึ้น แม้ยังต้องแก้ปัญหาเรื่องสมดุลระหว่างความรู้ใหม่กับความรู้เก่า แต่นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของวงการ AI ที่จะเปลี่ยนวิธีใช้งานโมเดลไปโดยสิ้นเชิง
ถ้าไม่อยากตกข่าวไอทีเด็ดๆ กด Follow ไว้เลย เดี๋ยวเล่าให้ฟัง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ